เดี๋ยวขอดูหน้าเจ้าสาวครับแม่ฉากนี้เล่นใหญ่ครับเล่นใหญ่
เจ้าสาวของมึง มันเปรียบเสมือนนางฟ้าที่อยู่ในความฝันของกู
นี่
อันมโนจิตอันทองแท้ด้วยกันแล้ว
เสียงมาแล้ว อันนี้ไม่ไหว
กูรักนาง กูอยากได้นางเป็นคู่ชีวิตแด่กู
โอ้โหเล่นเสียงโป๊ด้วย
ข้าพเจ้าคงให้ไม่ได้ดอกพระเจ้าค่ะ
มึงให้ไม่ได้
วินุนไม่ไหวแล้ว
ยกอาย ยกพาราอัด พระผู้เก่งกาจเชิญรบ
เป็นพระเอกกี่โมงก่อน ดูตรงนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย ตรงนี้ไม่ไหวแล้ว เป็นพระเอกกี่โมง เล่นเองก็หลุดเองอ่ะ
แล้วมึงจะไม่ให้คนดูขำได้กับมึงยังขำตัวเองเลย
เป็นพระเอกกี่โมง ดูตัวโยกเลย
ดูสั่นกระเพื่อมเป็นตัวแล้ว
จะหัวเราะเสียงดังเกินไป เฉลิมชัยไม่อาจจะร้องต่อได้
เฉลิมชัยมาลัยนาค พระเอกเฉลิมชัยมาวันนี้
อยู่ใน ระเบียบวินัย สยบ สุรสงคราม
นี่ขยี้ครับขยี้
สาแก่ใจมึงรู้ยัง มึงรับคำสั่งกู
พระเจ้าค่ะ
จะหลุด
มึงจงนำยาคนนี้ไปตัดหัว
อ้าวผิดฝั่งแล้ว
เหตุผลประการใดพระเจ้าค่ะ
หัวเราะเสียงดัง น่ารำคาญที่สุด ถ้าเป็นแบบนี้ข้าทนไม่ได้
โอ้โหท่ามา
มึงเล่นแบบนี้กูจะอยู่เฉยยังไงอะ
อันนี้ไม่ไหว
เดี๋ยวเข้าไปแม่ก็ด่ากูอีกหัวเราะ
ไม่เป็นไร รุ่งฟ้าสั่งมา
ประบาท อย่าเล่น
เราจัด
อย่างนี้บ่อยพระเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าภาพก็ต้องขอให้มึงเล่นทางนี้ต่อ
สะดุ้งเลย
แม่มันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆพอผมแค่พอทำได้ นิดเดียว ฮะ ปากต้องกว้างๆนี่เคยดูลิเกเนี่ย เท่านี้มันยังไม่พออีกเหรอ
โป๊ครับโป๊ โป๊อีกครับ
ปากจะเบี้ยวถึงหูอยู่แล้วนะแม่ แม่จ๋า
ดู ทางนี้ไม่ไหวแล้ว
ผมขอละแม่
ถึงกับไหว้ ร้องขอชีวิต
นะแม่นะ
ถึงกับไหว้ พระเอกกี่โมง เป็นพระเอกกี่โมง
ดูเหมือนมึงจะภูมิใจในตัวกูมาก
อยู่นวลหลุดไปแล้ว
กูก็เคยเหมือนแต่ไม่เหมือนเท่ามึงวันนี้
มึงพูดแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
โอ้
โป๊ครับโป๊
360 องศา ฝ่าบาท
โป๊ครับฉากสุดท้ายแล้วครับฉากท้ายๆแล้ว
ขอรางวัลเจ้าภาพสักนิดได้ไหมพระเจ้าค่ะ
มึงยังไม่พอใจ อย่างคนนี้เยี่ยวจะแตกอยู่แล้วเนี่ย คุณแม่เจ้าขา ขอบคุณที่เมตตา พระคุณคานี้ ลูกนี้จะไม่ลืม ขอบคุณครับ
ย่องไปรับรางวัลครับ ย่องไปรับรางวัล เก็บทุกเม็ด ทางนี้ไม่ไหวแล้วเก็บทุกเม็ด
ขอบคุณครับ โอ้แม่ อะไรอ่ะ ขอบคุณนะครับ โชคดีขอให้แม่ร่ำรวย ขอบคุณครับ ติดรางวัลทำไมหน้าบูดขนาดนี้อ่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากบางประหันนะครับ
ค่ะ
สาใจยัง
รักกันใช่มึงยัง
เข้าเรื่องเดี๋ยวพระเจ้าค่ะ
มึงให้กูเป็นสนาน กูจะกลับมาเหมือนเดิมได้เยี่ยงไร
โป๊ให้อะประเด็นนี้โป๊
เอาละ เป็นตัวนี้ทีไร กูเจ็บกระพุ้งแก้มเหลือเกิน
เชิญพระเจ้าค่ะกลับเข้าเรื่อง เดิม
กลับไม่ได้แล้วครับพระเอกเรา
กูพูดไม่ออกแล้ว
พูดเหมือนเดิม
เอาละ
เอาละเอาเลย
สุรสงคราม
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ย ให้เล่นเหมือนเดิม
ไปเลยครับ
มันก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละ
มึงจะเป็นนะ
กลับไป
มึงลองเป็นบ้างไหม
มันเป็นไม่ได้
โธ่
อ่ะโธ่ชง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึง
พี่เป็นไม่ขำพี่เป็นไม่ขำ
มึงลองดู
เป็นไม่ขำเฉย
ติ้งนังตุแรงตุงนัง
มาแล้วครับ ชงมาขนาดนี้ต้องจัดแล้วครับ
อันไม้จันทร์หากไม่เก็บในกล่องคงไม่สิ้นด้วยกิน
เอา
หัสดินลงสนามคงไม่สิ้นด้วยลีลา ที่กูเชิญมึงมาในวันนี้
มาแล้ว จัดเต็มเล่นใหญ่
เพราะกูต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่าง ระหว่างมึงผู้เป็นครูกับกูข้อจุดสิงผู้เป็นศิษย์
เป็นครูไปแล้ว
ใครมันจะเก่งกว่ากันวะ
พี่เหมือนมาก
พี่
จับดาบมาเถิดไอ้วีโรเสน
โอ้โหพี่
จะสู้หรือไม่สู้
กลัวกลัว
ไม่สู้
กลัวแล้ว
จะสู้หรือไม่สู้
ไม่สู้
มึงไม่สู้แล้วฮะไอ้ชาติชั่ว หากแม้ไม่สู้
บีบปากด้วยเหรอ
หากแม้ไม่สู้ มึง ตาย
ช้าก่อนวีรเสนมาพระเจ้าข้า
หวานจนตูนขมิบ
โอ้โหตับยาวตับยาวแล้ว โอ้โหมาหนักเลยครับอย่างนี้
รีบลูกพาพยอ
ตับยาวแล้ววันนี้
ร้องลำให้งามให้พอเหมือนแมงวันที่ต้องที่เอ่ย
ดูพี่นุ่นไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
หวา
มันมาตับหนักแล้ววันนี้
นจริงๆผู้ชม
โอ้มันหิวด้วยกางเกง
ผมหวานมา
พี่นุ่นทนดูไม่ได้
ผู้ชม
ไอ้เต้นเอ้ย
ช่วยตบมือให้ผ
กางเกงมันหิวครับ
ม
โอ้ถิ่นเขาถิ่นเขา
จะให้ท่านชม โบลักสีดำ
มาครับเพลงมา
ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่เลยตัวเนี้ย ขอบคุณมากแม่มึงได้อย่างกูเปล่ามึงเล่นมึงได้อย่างกูเปล่า
เอาไหมเอาไหม
แม่ไหมบอกมาว่าเข้าเรื่องแล้วอย่านอกเรื่องกันให้มาก
เอาแล้วครับมีดมาแล้วครับ มีดมาแล้วครับเกียร์ตูด เอาแล้ว
ไหนมึงมึงอ่ะ
โดนแทงตูด
เข้าเรื่องกันได้แล้วลิเกพรุ่งนี้ต้องมีงานต่อที่กรุงเทพ
สุรสงคราม ครับอะไร
ใคร ครับ ครับ
ครับอะไร
ข้าตลกกับเจ้ามามากพอแล้วนะ
โอ้โหกูตลกมาตั้งนานแล้ว
เจ้าสาวมึงสวยดีไหม
พระเจ้าค่ะ
บัดนี้